สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนฮะกลับมาพบกับผมแอดมินผังอีกเช่นเคยครับกับรายการแวดวงรีวิวครับและสืบเนื่องมาจากกระแสความร้อนแรงในสงครามการตลาดครับของ2เกม MOBA Mobile ในประเทศไทยครับเกมแรกก็คือ ROV เจ้าถิ่นครับส่วนอีกหนึ่งเกมเนี่ยเป็นเกมที่ดังในต่างประเทศครับนั่นก็คือ Mobile Legends Bang Bang หรือว่า MLBB ที่ตอนนี้ครับเดินหน้าลุยหนักชกอยู่ฝ่ายเดียวจะตีตลาดไทยให้จงได้ครับและมันก็มีเรื่องราวตามมาก็คือหลายๆคนอาจจะเคยเล่น ROV ครับแต่ไม่เคยเล่น MLBB บางคนเคยเล่น MLBB กลับกันไม่เคยเล่นเกม ROV ฮะส่วนอีกหลายๆคนอาจจะไม่เคยเล่นทั้ง2เกมนี้เลยฮะเพราะฉะนั้นผมจะมาเปรียบเทียบให้ได้รับชมและรับฟังกันฮะว่าความแตกต่างระหว่าง2เกมนี้ที่เราได้สัมผัสมามันเป็นยังไงและสุดท้ายครับแวดวงชอบเกมไหนมากกว่ากัน เริ่มต้นเปรียบเทียบกันที่เรื่องแรกครับเป็นเรื่องที่เราสามารถใช้ตาของเราดูเนี่ยแล้วก็ตัดสินได้เลยอะว่าใครดีกว่ากันครับนั่นก็คือเรื่องของกราฟิกตัวเกมฮะถึงแม้ว่าหลายๆคนจะออกมาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะเรื่องกราฟิกเนี่ยมันเป็นเรื่องของศิลปะมันเป็นเรื่องของ art เพราะฉะนั้นมันไม่ควรหรือเปล่าที่จะเอามาตัดสินถูกผิดเพราะว่าคำว่าสวยงามของบางคนมันไม่เหมือนกันมันแล้วแต่คนชอบครับแต่แวดวงเราดูไปที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเอฟเฟกต์ต่างๆความคมชัดสีสันอะไรอย่างนี้ฮะผลปรากฏว่า ROV จะทำได้ดีกว่า MLBB เล็กน้อยครับนิดหนึ่งเท่านั้นเองครับ ROV ภาพสวยกว่านิดหนึ่งฮะอย่างไรก็ตามครับพอเรามาวัดกันที่เรื่องของความ smooth ในการ control เรื่องของความพริ้วไหวต่างๆเนี่ยไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่านะผมกลับรู้สึกว่าไอ้เรื่องนี้ MLBB เนี่ยแอบจะทำได้ดีกว่า ROV เล็กน้อยครับ ROV มันจะมีบางจังหวะฮะที่แบบเราเคลื่อนที่หรือว่าเราใช้ skill อะไรเงี้ยมันจะดูแบบแข็งๆทื่อๆนิดนึงถึงแม้ว่าเอฟเฟกต์ของ ROV เวลาใช้ skill มันจะโอ้ดูอลังการงานสร้างกว่านะแต่เรื่องของความ smooth เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะส่วนตัวผมชอบ MLBB ว่างี้ก็แล้วกัน มาถึงระบบต่อมาครับซึ่งผมเรียกได้ว่ามันเป็นระบบเจ้าปัญหาครับนั่นก็คือระบบ Emblem ในเกม MLBB ครับระบบเนี้ยมันทำให้ผู้เล่น MOBA หลายๆคนคิดแล้วคิดอีกอะว่าจะเล่น MLBB ดีหรือเปล่าครับเพราะว่าเจ้าระบบ Emblem เนี่ยมันจะเป็นระบบที่เราต้องใช้เวลาเก็บค่าพิเศษไอเทมพิเศษมาอัปเกรด Emblem ฮะแล้วเวลาอัปเกรดเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครในแต่ละแมตช์ของเราอ่ะมีค่าพลังที่เพิ่มขึ้นแถมมีหลายสายด้วยใครจะเล่นสายไหนบางทีก็ต้องอัพไปให้ครบให้ตันสายนั้นๆครับนอกจากนี้ในตัว Emblem เนี่ยมันจะมี Emblem ย่อยครับซึ่งถ้าเกิดเราอัพเลเวลของ Emblem เนี่ยไม่ถึงค่าใดค่าหนึ่งตามที่เกมกำหนดมันอาจจะไม่ปลดล็อก Emblem ย่อยให้เราใช้เลยก็เป็นได้ครับหันไปมองที่เกม ROV ก็มีเหมือนกันนั่นก็คือระบบพลังแฝงครับแต่ว่าระบบพลังแฝงของเกม ROV เนี่ยเขาไม่ต้องปลดล็อกมาใช้งานใช่ไหมมันมีเลือกสายให้ใช้งานได้เลยหากแต่ว่า ROV ก็ต้องไปปลดล็อกไปไล่เก็บระบบ rune เหมือนกันเพราะฉะนั้นระหว่าง Emblem เกม MLBB กับระบบ rune เกม ROV ผมว่าแม่งเสมอกันเลยคือแม่งทำให้ผู้เล่นใหม่เสียเวลาทั้งคู่อ่ะใครที่คิดจะย้ายเกมก็นะคิดแล้วคิดอีกนะถึงแม้ว่า Official เขาทุกวันนี้จะมีการแจกผงให้อัปเกรด Emblem ให้เร็วขึ้นก็ตามครับเพราะฉะนั้นระหว่าง2เกมนี้เอาไปเลยครับแม่งแย่เสมอกันฮะ เอาจริงๆครับเรื่องความต่างของ2เกมนี้มันมีหลายจุดอยู่ครับแต่ว่าถ้าจะให้เราพูดให้มันหมดเนี่ยโอ้ใช้เวลาคลิปต้องอาจจะแบบทั้งวันน่ะคลิปเป็นชั่วโมงแน่นอนผมอยากให้มันสั้นๆนะเพราะฉะนั้นผมเลยเอาประสบการณ์ส่วนตัวก็แล้วกันนะเอาเป็นว่าจากการที่ผมเป็นผู้เล่น ADC หรือว่าผู้เล่น Carry สายยิงครับถ้าเป็นเกม MLBB เขาจะเรียกผู้เล่นเลนทองผมรู้สึกว่าเกม MLBB เนี่ยการเป็นผู้เล่นสายนี้มันยากลำบากเหลือเกินนะเพื่อนๆ อย่างแรกก็คือผู้เล่น support ในเกมนี้เขาจะไม่ได้ support เหมือนเกม League of Legends หรือว่า Wild Rift นะ และถ้าเป็นเกม ROV เนี่ยผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นโรมมิ่งเหมือนกัน แต่มันก็จะมีหลายจังหวะที่เขามาช่วย support ให้เราเล่นง่ายขึ้นนะแต่ว่าเกม MLBB เนี่ยโรมมิ่งเขาคือโรมมิ่งจริงๆอะเขาทำเกมเขาช่วยเลนอื่นเขาวิ่งพล่านไปทั่วตั้งแต่เลเวล1เลยครับโอ้เพราะฉะนั้นผู้เล่น carry เนี่ยมักจะถูกปล่อยให้แบบเจอกันแบบ1ต่อ1ครับแล้วมันก็ยากลำบากเหลือเกินในการใช้ชีวิตเหตุผลข้อต่อมาในความยากลำบากของ carry ก็คือ Assassin เกมเนี้ยแม่งโหดจัดๆเลยฮะอย่าว่าแต่ Assassin นะไม่ว่าจะเป็น mage support tank fighter เขามี skill การเคลื่อนที่การดักจับที่ผมรู้สึกว่ามันโหดรวดเร็วรุนแรงฉับไวและแปลกประหลาดกว่าเกม ROV ครับเพราะฉะนั้นนะชีวิตของ ADC ตัวน้อยๆอย่างเราเนี่ยโอ้โหล้มลุกคลุกคลานจริงๆครับ carry ที่เป็น carry ขาตายเน้นยิงอย่างเดียวอ่ะผมว่า meta เนี้ยเล่นไม่ได้ครับและยิ่งเกมเนี้ยฮะเขาเน้น Objective เน้นป้อมเน้นเก็บเต่าเน้นเก็บบอส map เยอะมากๆครับเพราะฉะนั้นมันจะมีการบวกกันเยอะแล้ว carry หรือว่าผู้เล่นเลนทองมักจะตกเป็นเป้าอยู่ร่ำไปครับผมเลยไม่ค่อยแปลกใจเว้ยเพื่อนๆที่เวลาเราไปดูแข่งเนี่ยเราจะเห็นว่า pro player เขาไม่ค่อยหยิบตัวละครสายยิงมาเป็นตัวละครที่ยืนเลนทองนะเพื่อนๆอาจจะหยิบเอาแท้งหยิบเอาตัว fighter มายืนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปฮะเนี่ยแหละฮะความแปลกประหลาดในเกม MLBB ซึ่งเทียบกับ ROV ผมรู้สึกว่า ROV เนี่ยมีการบวกที่รวดเร็วฉับไวแล้วนะ แต่ MLBB เนี่ยผมรู้สึกว่าจังหวะการบวกเนี่ยมันจะเยอะกว่าครับ มันหนักกว่า มันไม่มีจังหวะให้ฟาร์มเลยฮะ ผมเลยนิยามเกมนี้ไว้ว่ามันเป็นสงครามมหาเวทก็ว่าได้ครับ โอ้โห ใส่กันแบบอลังการงานสร้างจริงๆฮะ MLBB เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งผมมองว่ามีความสำคัญนะ แต่ว่าหลายๆ คนมองข้ามไปครับ นั่นก็คือเรื่องที่เกม ROV เนี่ยเขาจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยครับ เวลาที่เราจะสื่อสารพูดคุยกับคนในทีมเนี่ยเปิดไมค์คุยกันรู้เรื่องครับยกเว้นบางคนมันกวนโอ้ยอ่ะคุยกันไม่รู้เรื่องแม้จะเป็นคนไทยก็อีกประเด็นหนึ่งครับ แต่ว่า MLBB เนี่ยเขาเป็นเกมรวมเซิร์ฟอาเซียนครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เล่นแค่กับคนไทยนะ จะมีเพื่อนบ้านทั้งพม่า กัมพูชา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ฉะนั้นครับเรื่องของภาษาเนี่ยเราต้องรู้ครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เขาบอกว่า เอ้ยลีลีเขาไม่ได้บอกว่า เอ้ย คุณเล่นดีแต่ว่าพูดผิดเป็นเหมือนภาษาจีนนะไอ้ลีมากลีมากอย่างนี้นะ หรือว่าแบบ เอ้ย คุณเล่นผิวไหวมากเหมือนบรูซลีเลย อย่างนี้ไม่ใช่นะคำว่าลีเนี่ยเราต้องรู้ครับ ปูตังอินาโมอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ครับนอกจากนี้ผมว่าไอ้ความต่างภาษาต่างวัฒนธรรมเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่ไม่เหมือนกันเว้ยยกตัวอย่าง ROV เนี่ยเวลาที่เรา warp ใส่หน้าเนี่ยทำท่าจะ warp แล้วกดยกเลิกแล้วทำท่าจะ warp อีกเนี่ยมันเป็นการ toxic นะในสังคม ROV แต่สำหรับสังคม MLBB เนี่ยเจอหน้ากันแล้ว warp ใส่กันเนี่ยไม่ได้เป็นการ toxic ครับเพื่อนๆมันเป็นการพบเจอกันแล้วแบบทักทายกันระหว่างฝั่งเรากับฝั่งตรงข้ามซะมากกว่าเห็นไหมวัฒนธรรมก็แตกต่างกันแล้วไหนจะเรื่องที่แบบเนี่ยอยู่ต่างประเทศต่างวัฒนธรรมเนี่ย content creator ของแต่ละที่เขาก็ย่อมมีไอเดียมีการสร้าง meta บางคนไปดู content creator ของพม่ามาสมมติเป็นคนพม่าเนาะเขาพาเล่นแบบนี้เอาเราอยากเล่นมั่งเห็นไหม meta มันก็เลยอาจจะมีแปลกๆอ่ะไม่ได้มาจากแหล่งเดียวไม่ได้มาจากประเทศเดียวผมว่าแบบนี้ก็อาจจะมีเหมือนกันฮะ เอาละครับทีนี้มาสรุปตัดสินเลยนะว่าแวดวงชอบเกมไหนมากกว่ากันระหว่าง ROV กับ MLBB ฮะเกมที่เราชอบก็คือ เกม League of Legends Wild Rift ครับ
กวนตีนขมับแม่ง
คือต้องยอมรับจริงๆนะเพื่อนๆไอ้ MLBB เนี่ยกับ ROV เนี่ยเรื่องของการเล่นเรื่องของกราฟิกเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยสู้ Wild Rift ไม่ได้นะเพื่อนๆความลึกความสนุกความมันความสะใจอะไรอย่างเงี้ยผมยกให้ Wild Rift จริงๆว่ะแต่ด้วยความที่เกมนี้มันไม่เป็นที่นิยมในประเทศไทยเลยฮะและ community ก็นั่นแหละฮะโอ้โหมันค่อนข้างที่จะไม่พูดดีกว่าหลายอย่างเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยเขาก็จะปฏิเสธครับเขาก็จะไม่เล่นเขาจะไปเล่นนู่นอ่ะ ROV หลังๆก็เนี่ยมา MLBB แทน ไม่มีใครเล่น Wild Rift กับผมเลยครับ ถึงแม้ว่าจะชอบขนาดไหนสุดท้ายครับ มันก็นะไม่มีคนเล่นด้วยอยู่ดีฮะ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงรีวิวในวันนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังหมดหน้าที่แล้วฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ